ก็สวัสดีครับวันนี้ เราจะพามาซ่อมทีวี ที ซี แอล สี่สิบนิ้ว โมเดิร์นก็ แอล อี ดี สี่ศูนย์ ดี สองเก้าสี่ศูนย์ นะครับ เวลาเราทำการซ่อมเสร็จภาพก็จะออกมาเป็น ขี้กลากนะฮะ ภาพ ภาพเป็นขี้กลากไม่ชัดนะ บางคนก็เจออาการนี้นะฮะ ก็มีเพื่อนช่างสอบถามมาเยอะเลยนะครับ ใน YouTube แต่ก็ยัง ไม่มีเวลามาตอบนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ วันนี้ก็ จะมา แก้ไขให้ดูนะครับ มีเพื่อนช่างสอบถามมาว่า รุ่นนี้ จะเข้าเซอร์วิสโหมดยังไงนะฮะ ก็ บางรุ่นก็เข้าไม่เหมือนกันนะครับบางรุ่น แต่รุ่นนี้ก็จะเข้า กดเมนู แล้วก็กดไปที่หนึ่งหนึ่งสี่เจ็ดนะฮะ เดี๋ยวจะนะครับ กดกดกดเมนูนะฮะ แล้วกดไปที่หนึ่งหนึ่งสี่ เจ็ด ก็จะเข้ามาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็กด กดเลื่อนลงมานะฮะกดตัวนี้เนี่ยเลื่อนลงมา จะมีคำว่า Panel นะ กดเลื่อนลงมานะฮะ กดเลื่อนลงมาที่ Panel นะฮะ แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็มากดโอเคตรงนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนที่ แอล วี ดี เอส นะฮะ กดตรงนี้กดโอเค ไปเรื่อยๆนะฮะ นะครับภาพใสแล้วครับ ภาพใสแล้วครับจากนั้นเราก็กด exit นะฮะ กด exit ออกนะฮะ นะครับ เราจะทดลองปิดเปิดใหม่ลองดูนะฮะ ก็ จะปิดเปิดใหม่ลองดู อ่าก็โอเคแล้วครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ ก็มีแค่นี้นะ เดี๋ยวจะลง YouTube ให้ เพื่อนๆช่าง ดูนะครับ แต่ เพื่อนช่างคนไหนที่มีปัญหาแบบนี้ก็ ก็ลองเข้าเซอร์วิสโหมดลองดูนะครับ ก็สวัสดีครับ